ผมเพิ่งคิดออก ผมขอเพิ่มเลข3ตัวอีกตัวหนึ่งเอาเดี๋ยวผมให้แอดมินซื้อก่อน มิว เอาเลขนี้ มาใส่ จัดเลย
ซื้อแล้วแต่อาจารย์ยังไม่ได้บอกนู่น
หรอ
มักพอดี
นี่ไง
ก็เลยเอาจับมาใส่
นี่ไงนี่
ก็นั่นแหละ ซื้ออีกว่าซะ
ให้เฮาในอีกตัวหนึ่งนะเฮาซื้อ
แล้วแม่
ขออนุญาตเพิ่มเลข
อะไร
3ตัวอีกตัวหนึ่งแล้วกันทุกคนเลข3ตัวผมมีแค่5ตัวเองผมขอเพิ่มอีกตัวหนึ่งได้ไหมมันน่าจะไม่อั้น ได้เนาะอ่ะเดี๋ยวเอาก่อนเพิ่มก่อน 4,000 คนเป็นพยาน อันนี้ก่อนเพิ่มนะอันนี้เป็นเลขที่แบบจูงแขนไปซื้อเลยนะแต่ผมจะเพิ่มเลขอีกตัวหนึ่งเลข3ตัวอีกตัวหนึ่งอันนี้อธิบายให้ฟังอันนี้เป็นส่วนสูงเดิมอันนี้เป็นส่วนสูงใหม่
ไปตัด
อันนี้เป็นส่วนสูงใหม่อันนี้เป็นส่วนสูงที่เพิ่มขึ้นของท้าวเวสนะครับ ได้เนาะทุกคนน่าจะได้ลอตเตอรี่กันหมดแล้วน่าจะหาซื้อลอตเตอรี่กันได้หมดแล้วแต่ว่าผมจะเพิ่มให้1ตัว วันนี้ คืองวดนั้นน่ะ คือผมมานั่งจะไหลเมื่อกี้ ผมมานั่งจะไหลเบิงว่า งวดนั้นเนี่ย80เป็นเลขฐานเดิม เพราะฉะนั้นเนี่ยเลขใหม่มันขึ้นเลข9เลข8เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องมี8กับ9จะเป็น9แล้วก็บวกกับส่วนสูงที่เพิ่มขึ้นหรือจะเป็น8กับส่วนสูงที่เพิ่มขึ้นได้ค่ะอาจารย์ตัวใดค่าใจจัดมากค่ะได้เลยค่าใจเด้ผมว่าสิเพิ่ม1นะคิดเมื่อกี้ ตัวใดค่าใจจัดมาเนาะทุกคนเลขคาใจแล้วกันคิดซะว่าเป็นเลขคาใจผมแล้วกันให้ คาใจพี่น้องคาใจ
ไม่เอาตัวไว้มันเอาตก
ถ้าจะ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังแบบ วิเคราะห์นะครับทุกคนจะวิเคราะห์ให้เบิ่งก่อน
ไม่จังว่าได้กันไปเอ้ย
ผมจะวิเคราะห์ให้ฟัง ระหว่าง2ตัวนี้ถ้าเกิดว่ามันจะต้องเป็นท้าย7ท้ายตัวนี้ครับเลขหน้ามันควรเป็นอะไรถ้าเรามีมาวิเคราะห์นะคืองวดวันที่1ธันวามัน8จาก800เป็น850ใช่ไหมมันคือเลขหน้าเลขตัวเดิมมันเปลี่ยนแค่เลขท้ายแต่อันเนี้ย เลขหน้ามันเปลี่ยนจากเลข8เป็นเลข9เลขหน้ามันเปลี่ยนจากเลข8เป็นเลข9เพราะฉะนั้นผมก็เลย มาตกผลึกตกความคิดสงสัยว่าเอ๊ะ มันจะเป็นเลขเก่าหรือเลขใหม่วะที่มันออกงวดวันที่1เพราะฉะนั้นแล้ว เพราะฉะนั้นแล้ว2ตัวนี้นะ2ตัวนี้นะ ถ้าผมไปซื้อลอตเตอรี่นะครับถ้าผมไปซื้อลอตเตอรี่ ตัวนี้ผมจะซื้อ ชุด6ใบ ตัวนี้ผมจะซื้อใบเดียว เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันตรงกับบ้านเลขที่ผมด้วย มันตรงกับบ้านเลขที่ออฟฟิศนะครับ ที่ผมไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ ด้วย ผมก็เลยซื้อตัวนี้6ใบแล้วซื้อตัวนี้แค่ใบเดียว งงไหมทุกคน อาจารย์ปงออกมาอีกแล้ว
เก้าเลย
จะเป็น982ไหมคะ982 289แล้วแต่จะพิจารณาแต่ว่าถ้ามันออก982มาผมก็ให้หวยถูก2ตัว3ตัวผมก็ไม่ถูก
เอาซาว อันนี้10หกคือกันแต่เอา10 บาทกัน อันนี้ซาวหกคือกัน อันนี้ซาวหกคือกันหกคือกัน
เนี่ย
สองอันเลยบอก
เข้าใจไหมทุกคนเข้าใจในสิ่งที่ผมอธิบายไหมว่ามันค้างคาใจอ่ะ
พวกประตูกัน
โอ้ยพี่น้องมันค้างคาใจวะ เขียนใส่ในนี้เพิ่มเลยดีกว่า
ใช่ของตัวฮารุชิ
นี่ อันนี้คือ972นะครับทุกคน เติร์ดเติร์ดเติร์ดนะ นี่วงกลมให้พร้อม แล้วก็
พันนะเออพันนะ
นี่
กว่าบาทอันนี้
เต็มตึ้งเลยทีนี้เอาแสงออกซิเอาแสงออกซิ นี่เด้อ
เออการลงทุน
มันคือการลงทุน
ทุนมีความเสี่ยง
การลงทุนมีความเสี่ยง
ความหวังของหมู่บ้านเลยค่ะอาจารย์ สาธุค่ะ
ทุกคนเข้าใจไหมแบบสาเหตุที่มันปุ่งขึ้นมาเพราะอะไร
เฮียละเออ
ตอนผมเขียนแนวทางผม ยังไม่รู้นะว่ามันจะต้องมีเปลวไฟเพิ่มแต่เปลวไฟอันเนี้ยแต่อันเนี้ยมันดันมาตรงกันนะครับดันมาตรงกันแต่ว่า
เฮีย
บ้าเอาจังซี่ล่ะ จุดเทียนก็ลำดับ972พอดีเลยค่ะ
มันตื่น
นี่เด้อ ทุกคนเข้าใจเนาะ สำหรับ งวดประจำวันที่16ไปหาซื้อไว้นะครับลอตเตอรี่พรุ่งนี้จะมีขายแล้วผู้ใดง่วงนอนกลับไปนอนเด้อพี่น้อง ผู้ใดง่วงนอนกลับไปนอนเด้อพี่น้อง ผู้ใดง่วงนอนกลับไปนอนเด้อพี่น้อง ใครรักเลขนี้พิมพ์มา ใครรักเลขนี้พิมพ์มาเลย ผู้ใดหักผู้ใดแพงเลขนี้พิมพ์มาพี่น้อง วันนี้ขอให้ทุกคนมีโชค อย่าลืมนะครับ อย่าลืม อย่าลืม อย่าลืมยิ้มให้กันนะครับ อย่าลืมยิ้มให้กัน อย่าลืม ใจดีต่อกัน นะครับ อย่าลืมใจดีต่อกัน อย่าลืมดีใจต่อกัน และอย่าลืมเอื้อเฟื้อกันนะครับ อนุโมทนาบุญกับทุกคนที่ร่วมบุญมาด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญกับ อุ๊ย กับทุก